วิธีดูรายงานภาพรวมธุรกิจอย่างง่าย ปัญหาที่พบบ่อย ไม่สามารถเห็นภาพรวมของธุรกิจ ไม่สามารถวางแผนการตลาดล่วงหน้าได้ ไม่สามารถวิเคราะห์สินค้าหรือบริการได้อย่างละเอียด ปัญหาเหล่านี้ของคุณจะหมดไป ถ้าคุณนั้นใช้ Stafy โดยในหน้าแดชบอร์ดของ Stafy นั้น คุณสามารถดูภาพรวมของปั๊มน้ำมันของคุณได้อย่างง่ายดาย ในส่วนแรกคือข้อมูลเกี่ยวกับการรับน้ำมันและใบแจ้งหนี้ ในส่วนที่หนึ่งบอกถึงภาพรวมของน้ำมันที่เราได้รับแต่ผู้ส่งน้ำมันยังไม่ได้ออกใบแจ้งหนี้ให้ ในส่วนที่สองบอกถึงภาพรวมของการได้รับน้ำมันแล้ว และได้รับใบแจ้งหนี้แล้ว แต่เรายังไม่ได้ชำระเงิน ในส่วนที่สามบอกถึงยอดเงินภายในบัญชีของคุณว่ามีความสมดุลมากเท่าไหร่ ต่อไปจะเป็นส่วนที่บอกถึงเปอร์เซ็นต์ของน้ำมันภายในปั๊มน้ำมันของทุกวัน ว่ามีน้ำมันอยู่เท่าไหร่ แถมบอกเปอร์เซ็นต์น้ำมันภายในแท้งของคุณให้ดูง่ายขึ้น และในส่วนต่อไปจะเป็นข้อมูลการรับน้ำมันและการยืนยันการรับน้ำมันในตารางนี้ จะบอกข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนสต็อกของน้ำมัน และปริมาณยอดขายน้ำมัน แถมยังคำนวณออกมาให้เป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราดูได้ง่ายขึ้นอีก และในส่วนสุดท้ายนั้นจะเป็นข้อมูลการเข้างานของพนักงานภายในปั๊มของคุณ ว่ามีใครมาทำงานและพนักงานได้เข้างานในเวลาไหน และสถานที่ใด ง่ายๆแค่นี้คุณก็จะสามารถเห็นภาพรวมของธุรกิจของคุณได้ง่ายๆแล้วค่ะ